ปืนกระบอกหนึ่งยื่นออกมาจากหน้าต่างห้องพักของโรงแรม เล็งตรงไปยังประธานาธิบดีที่อยู่ห่างออกไปกว่า ห้าร้อย เมตร ขณะที่นิ้วของมือปืนกำลังจะลั่นไก ประธานาธิบดีกลับหลบได้อย่างฉิวเฉียด มือปืนตั้งสติรวดเร็ว เขาเล็งใหม่อีกครั้ง แต่ก่อนที่กระสุนจะถูกปล่อย เป้าหมายกลับถูกยิงล้มลงไปแล้ว โดยไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ลงมือ ความสงสัยแล่นเข้ามาในใจ มือปืนรีบดึงปืนกลับ เก็บอุปกรณ์อย่างรวดเร็ว เตรียมหนีออกจากที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชั้นล่าง สามารถระบุตำแหน่งของมือปืนได้ กัปตันสั่งการให้ปิดล้อมทุกทางออกทันที เสียงวิทยุดังไปทั่วอาคาร ล็อกทุกทาง อย่าให้ใครหลุดออกไปได้ ในเวลาเดียวกัน มือปืนหยิบขวดหนึ่งออกมาจากกระเป๋า ก่อนจะโปรยปลอกกระสุนปลอมลงพื้น เพื่อสร้างความสับสน ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังมุ่งสมาธิไปที่การปิดล้อมอาคาร ไม่มีใครทันเห็นชายคนหนึ่งเดินออกทางประตูหลังของโรงแรมอย่างใจเย็น พร้อมถือพัสดุเล็กๆ ติดมือ มีเพียงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่สังเกตเห็นความผิดปกติ เขารีบวิ่งตามชายคนนั้นลงบันได ผ่านตรอกแคบๆ ไปจนถึงถนนใหญ่ แต่เมื่อมาถึงกลับพบว่าเป้าหมายหายตัวไปแล้ว ไม่นานคู่หูของเขาก็วิ่งตามมาสมทบ เธอกวาดสายตามองรอบบริเวณ จนสะดุดกับรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ใกล้ๆ เป็นรถเพียงคันเดียวที่มีคนอยู่ข้างใน เธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปหาอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น เครื่องยนต์รถคันนั้นสตาร์ทขึ้น เสียงดังสนั่นไปทั่ว เจ้าหน้าที่รีบเงยหน้ามอง รถพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เขาหันกลับมาดูคู่หู เห็นว่าเธอปลอดภัย จึงชักปืนพกขึ้นมา แล้วออกไล่ล่าผู้ต้องสงสัยทันที ในช่วงเช้าของชั่วโมงเร่งด่วน การจราจรติดขัดไปทั่ว เจ้าหน้าที่พยายามฝ่ารถที่จอดแน่นเพื่อให้ทันคนร้าย แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เขาตกใจ รถกว่าร้อยคันเรียงกันเต็มถนน เขาใช้สายตาสแกนอย่างรวดเร็ว และพบรถของเป้าหมายในที่สุด เมื่อเข้าใกล้ สัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว รถทั้งหมดเริ่มเคลื่อนตัว ยกเว้นคันที่มีกระจกแตกร้าวซึ่งยังจอดนิ่งอยู่ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ พลางยกปืนขึ้นเตรียมพร้อม แต่เมื่อมองเข้าไปในรถกลับพบเพียงความว่างเปล่า มือสังหารหลบหนีไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงรถที่ถูกทิ้งกลางเมือง และคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบว่า ใครกันแน่ที่ฆ่าประธานาธิบดี